สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้มาสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ปู่ธุดงค์กลางน้ำครับ ปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพศก็เป็นครั้งแรกที่มาเห็นอยู่กลางน้ำอีหลีครับนี่ ปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ เป็นครั้งแรกที่มาถ่ายทำพี่น้อง FC เป็นครั้งแรก
เป็นแต่เย็นดีแท้หลวงพี่
มานี่ เห็นนั่นตัวแดงจึงครึงเลยครับ
บ่
เห็นตัวแดงจึงครึงอยู่พุ่นโอ้ยพี่น้อง ปู่ธุดงค์กลางน้ำครับ
จังได๋ที่เอามาได้บัดแก้บานไปแล้วบาน
โอ้ยแค่นี้แล้วจังไหนปู่สิลงไปได้บัดนี่ บ่
เอา
โอ้ย
ปู คือได้มองอันเป็นไปเย็นดีแท้จ้า
ปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ
ใต้ถอยมา
นิมนต์ ห้องนี่แหละครับพวก
เอาห้อมนี่ละจ้า
มาพี่น้องถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้อง FC เป็นโชคดีของทีมงานที่ได้มาเห็นปู่ธุดงค์กลางน้ำมาท่านเบิกทรัพย์เพิ่นได้ งวดที่แล้วได้ตัวใดกับปู่ธุดงค์กลางน้ำ
852
852
โอ้ยสองสามงวดแล้วจังว่าน้ำหอดวัดนี่นะสัวสิพ่อเพิ่น
ที่ คือบ่เอิ้นพศเนี่ย
ทั่วสิเห็นหูจักเพิ่นออกตั้งหลายเที่ยวหลายรอบ
สัวสิเห็น
คือบ่เอิ้นเนี่ยมาตอนนั้นก็ได้
หาไผน้ำหาไผ
ปูกลางน้ำหรือว่าปูสามตา เขาว่าอยู่แถวนี้ละเห็นแต่แพอยู่กลางน้ำเด้เด้เพิ่นเขียนเลขไว้พุ่นน่ะ 95กับ685
บ่
3 ตัว 3 งวด
3 ตัว 3 งวดแล้ว
โอ้ยขันแม่นพ่อเบิกทรัพย์รวยกว่าหมู่ห้องกระพ่อนี่ล่ะห้องกระพ่อเพิ่น
บ่
มื้อนี้มื้อแรก
มาตามเจอ ห้องก็ตามเจอ ดังแห้งแถวนี้น่ะ เพิ่นสีธุดงค์ไปเรื่อยๆจนมาอยู่นี่ล่ะ สามตัวสามงวดติดงวดที่แล้ว852คันแม่นพ่อ บ่มีขีบอยู่พี่น้องงวดนี้ปล่อยหางเดียว
บ่มีถีบอยู่ งวดนี้หางเดียว
สามตัวบนสองตัวล่างไปฟังปูเลยค่ะไป
ครับ เอาก็ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ
เพิ่นอยู่ไสก่อเบิกทรัพย์เพิ่นอยู่หม่องใดก่อครับหม่อง
เพิ่นธุดงค์แม่เพิ่นอยู่พูนนั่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 น
ไสมึงเนาะพี่น้อง
ใส่
บ่มีไผไปหาเพิ่นได้สิตกน้ำก่อน
นี่บ่
กลางน้ำได้บ่
กลางน้ำเลยพูนนั่น
โอ้ยสิไปได้บ่ไล่
วันนี้เพิ่นให้ตัวใดจ้า
95กับ685อันนี้เลขเพิ่นเด้อเลขปูเด้อพี่น้อง
เรียกปู
ขอย้ำจักครั้งนะครับ
อย่างนี้ 85แล้วสะดุ้งคือกันได้95 685ปูสามตาหรือว่า
หืม ฟังฟัง
ปูกลางแพเนาะค่ะ
16 สิงหาคม
เพิ่นบอกแม่นจนเพิ่นนอนเทิงหนีบ่ได้เพิ่นลงไปนอนกลางน้ำไผขามไปหากับบ่ได้สงบผีเพิ่นว่า
ปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ
ครับ
เบิ่งไผสิไปได้เบิกทรัพย์ก็ไปบ่ได้ต้องนิมนต์เพิ่นขึ้นฟัง
เพิ่นย่านรบกวน
โอ้ยเพิ่นก็ย่านเนาะสามตัวสามงวดติดก็ยังว่าเขาซากันเบิดทีบ
3 ตัว 3 งวดติด
เมื่อนั้นมาเก็บเห็ดพ่อ
เนาะ ไปพี่น้องไปฟัง
สามตัวสามงวดติดครับเอาไปเลย
จากปากผู้บัน
สามตัวสามงวดติดมาเก็บเห็ดพ่อเพิ่นซื่อๆดิข้าเจ้าก็เบ้าสู่ฟังปู่องค์นั่นละองค์นั่นละเพิ่นว่า
องค์ไหนองค์ไหน มามาบัด
เอาบัดพี่น้องมา
ร้อยคือฮอดแค่บ่เนาะ
น้ำก็เย็นเย็น
น้ำเย็นเย็น
เป็นตัวน้อยดีอยู่
เอ้าลุงมึงไปยังเย็นอยู่
โอ้น้อยน้ำบ่เปลี่ยนจ้าเว้าซื้อ
โอ้ เด็กฝันบ่ค่ะนี่
ฝันแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้
อุ้ย
ย
ฝันเด็ดเด็ดในในอยู่ท่าน
ไม่แม่นฮ้อนนี่บ่ปู่
อืม
เราฝันสู่ฟังเนี่ยจ้า
ฝันจนเห็นสามตัวจน อดซื้อบ่ได้ไปบิณฑบาตได้เงินมื้อเช้าก็เลยปุ่มใส่เลย30คูณ10 บาท
โอ้
ทุ่มใส่แล้วบ่ค่ะ
ตุ้มใช่แล้วบ่ปู่
30คูณ10 บาท <laughs> 959บนล่าง ตัวละ10 บาทแต่รวยแต่รวยบ่มีปัจจัย
งวดที่แล้ว
ทุ่มเหมือนมีบ่ค่ะ
ว่า
ทุ่มเหมือนมีเลย
ทุ่มเบิดมีเลย
มีเท่าใดทุ่มหมดเลยบ่ครับ
ทุ่มเบิดเลยเบิดมี ฝันว่าไปก็ว่าหาบ่อวดไว้หยังนะเพื่อบ่อยากเราคุ้มฝัน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝันมาลงไปเที่ยวทางใต้พุ่นละ
ครับผม
ไปเที่ยวทางใต้พุ่นละ ฝันไปเรื่อยหรอกบาดาล
ไปใส่ครับใต้ใส่
บาดาลพุ่นแล้ว
ไปที่บาดาล
บาดาลครับ
เออ
เป็นยังไงครับตั้งคุณ
โอ้คือบ้านเมียงเฮาล่ะแต่ว่าเขามันอุดมสมบูรณ์กว่าบ้านเฮา
บ้าน เมียงเพิ่นสิบ่เหลี่ยมยุบยุบอยู่บ่ค่ะปู่
ประดับประดาด้วย เพชรนิลจินดาทองคำเหยี่ยมยุบพุ่นละ พระพุทธรูปก็มีแต่พระพุทธรูปทองคำ
ไปเที่ยวน้ำเพิ่น
คืออยู่ที่เลย
ไปอยู่โรงพยาบาลเขาก็มามุ่นลงไปถึงดาวสองคน
ค่ะ
ไปเที่ยวเรื่อยนะ
ค่ะ
ฝันไปเรื่อย มันศาสตร์ปังกรเป็นพญานาคกับบ่จัก
ปูนี่สายนี่โดยเฉพาะตัวนี้ ปูมาสายนี่โดยเฉพาะตัวนี้
สิแม่นตัว
ครับ เพราะว่าเบิ่งแต่น้ำแขนน้ำหยังปูนี่ที่มีแต่แนวเดียวเนาะ
เออ
แสดงว่าปูสายนี้
ฝันได้เมื่อคืนนี่ติค่ะ
มันน่ะเมื่อคืนนี่จนอดซื้อบ่ได้นะเอาก็ตัวก็ตัวเด้อว่าซั่นดอก แม่นก็แม่นกันแม่นก็ขอให้ปัดว่าหุงเฮียงเลี้ยงเหลี่ยมได้ให้ได้สั่งมาสอกคันบ่แม่นยามาตัวอีกจักเสียว่าซั่นดอก <laughs>
แต่ว่ากั้นบ่อยู่เลยบ่ปู
อยู่
อดบ่ได้เลย
บางทีโยมมาทางบ้านก็ ซื้อน้ำเฮาไปก็ว่าเลขดังมาแต่ทางอื่น
มันท่วมกันปะครับ
ทางเทียบอกไปก็คักกันโอ้ยพุ่นเลขมาแต่พุ่นเลขมาแต่พี่
ครับเอาบ่เป็นหยังปูงวดนี้นี่
มันก็เลยบ่อยากบอกไผซะเด้
ค่ะ
บอกไปก็เสียความรู้สึกอะนะ
มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญของพี่น้อง FC ตัวนี้นะครับได้มาพ้อปู ได้มาทายปู่ธุดงค์กลางน้ำกลางแพ
งวดที่แล้วก็แตกสามโตเนาะปูเนาะ
เออ
ตัวใดก็ค่ะงวดที่แล้ว
เอา852บ่
อุ้ย
ตรงๆตรงๆเลย
ปูคือบ่ถือ
มีบ่ได้เสียบ่มีเงินเด้จักบาท
พระบ่มีเงินเนาะปูเนาะอ๋อเราก็ได้แม่น
เออเผาถ่านขายไว้เนาะพวก
แม่น
ครับ
ดำหน้ายุ่มก็บ่จ้างจักเที่ย
แม่น
ครับ
ยายแม่ก็บ่มีให้รับจ้างพาก็ได้ไปตัดอ้อยเขาก็บ่มุ่นไปตัดอ้อยให้จักเที่ยมันสิเอามาแต่
นอกจากปูสิปลูกอ้อยเองเนาะปูเนาะ
นอกจากสิมีจิตมนต์แหน่เขาใส่บาตรให้ก็อยู่จังซี่
ครับ
ยุ่มพอว่าสิมาแต่ไสล่ะจิตมนต์น่ะ
ครับ ครับถ้าอยู่ปูอยู่กลางน้ำนี่ปลาก็สิหลายอยู่เนาะปู่เนาะ
แม่นอันที่สารกระด้งกระตาขายว่าซั่นก็โอ้ยพระยังได้สารกระด้งกระตาขายไปมันยากอีกเด้เนาะ
ครับแม่น
แต่เฮ็ดของไว้ก็ของไว้แต่ใส่เงินแบ่งพันเด้น่ะ
บุ้ย
อุ้ยที่ปู่
ครับงวดนี้ไว้เจ้าเต็มมันแล้วก็พอแบ่งพัน
เต็มของอ่ะที่ปู่
แบ่งเศร้าแบ่งร้อยแบ่ง500บ่ใส่แบ่งพันอย่างเดียวนะ
ใส่แบ่งพันอย่างเดียว
พอได้
ทราบว่าเอา
บ่พอได้สลาเนี่ยนะช่วยปูนี่
โอ้ปู่อยากสร้างศาลา
แม่นเฮ็ดดิ
ค่ะ
ฝันแม่นบ่ค่ะปู่
โอ้ยหางเทียกับแม่นหางเทียกับบ่แม่นโยมอยู่ลงแล้วนอนหลายกับฝันหลายนอนหน่อยกับฝันหน่อย
แต่ว่างวดนี้นี่ปู่มั่นใจมันบ่ปู่งวดนี้
ว่าคันฝันปานนี้เราสิกล้าตัวกันบ่เหรอ
อืม
ผู้ตัวก็ได้
อ๋อฟัง
เปิดแท่งอะเนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ
มันคงจะเป็นเปิดแท่งเฮียง2 3 4คักมันคือ6 4เอาก็มีเด้อคงจะเป็น
ครับ
งวด16สิงหานี่ตัวใดกว่าปู16สิงหานี่ครับ
อันนี้บอกรู้บ่ได้โยม
ฮะ
บ่อยากบอกรู้ไทยเอารถนะ
บ่ดูบ่ได้บ่ครับ
เออแต่ก็โยมเว้าเองรถนะ
ว่าอยากให้ปู่อันพี่น้องว่าโอ้ยอยากฟังเสียงปู่อยากเทียนะว่าซั่น
ผู้เพิ่นมาใหม่เพิ่นว่าขอฟังเสียงหน่อยว่าซั่นปู
โอ้ยจักว่าสิว่าจังได๋โยมเอ้ยเชื่อเอารถเด้อนะ6 8 5 9 5น่ะโยม
ก็บ่ทัน
เออเท่านั้นละ
เอ้าบ่ทันได้ทันอยู่
ตัวใดก็ครับปู
เด้เขียนไว้
อืม
โอ้ยเปลี่ยนเสียงแล้วว่า
เกิดหยังขึ้น
เสียงบ่ได้เสียงนี่ว่างั้น
ตั้งกล้องบ่ทันได้
บ่ทันเลย
ได้เถอะเนาะอยากเห็นบารมีแหม่แล่นมากกับบ่ท่าน
แม่ม่วนอีกแน่นะ
นี่เขียนแว่นไทยเอา
อืม
ผู้เพิ่นมารุ่นแม่นหยังเนาะว่าซั่นเสียงว่าแม่นหันว่าซั่นว่า
นั่นล่ะแล่นมา
685
685เด้อพี่น้อง
ท่านนะครับ
685 95นะครับ
85กับ95 นะครับ
กับ 95นะครับเมื่อกี้เป็นหยัง
ไม่หยังค่ะปู่เมื่อกี้
พี่น้องได้ยินบ่ว่าหนึ่งพี่น้อง
พี่น้อง FC ตามนี่แหละครับ เลขฝันของปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ 95685 นะครับ อย่าลืมตัดเล่นนะครับ 95685 นะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาผิดถูกก็อย่าว่ากันปู่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นฝันจังไดเพิ่นก็ให้ตามนั้นนะครับ เอาถ่ายคลิปก็ให้พี่น้องเฮาโชคโชคมันมานๆกันครับสำหรับวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีหมานนำกันเด้อครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ